สวัสดีค่ะ พบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะเดินทางออกมาพูดคุยกับลูกค้ารถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปพูดคุยนะคะ ว่าลูกค้าท่านนี้มีรถเกี่ยวรุ่นใดนะคะ และก็เป็นหยังเพิ่นคือเลือกใส่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้านะคะเดี๋ยวเฮาสิไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวขอยืมซาเล้งก่อนเด้อค่ะเด้อซาเล้งก่อนปะปะปะ
พ่อสวนแสงโสภา
อ่าคุณพ่อเป็นหยังคือได้เลือกใส่รถเกี่ยวคูโบต้า
คือพ่อนั่นจ้างสู้ปีสู้ปีเบิดเท่าละสี่ร้อย จ้างเกี่ยวเขาดำหน้าคือกัน วันนี้พ่อเรียกว่าลูกชายเรียกว่าพ่อ เอารถจะเป็นพ่อพ่อเรียกว่าเอาก็เอาเจ้าสู้เป็นเด้พ่อวางที่
แล้วบัดนี้เราเลือกอ่ารุ่นนี้เนาะค่ะพ่อ DC เจ็ดสิบ G Plus เนาะค่ะเนาะเอามาใส่ส่วนตัวบ่ค่ะพ่อหรือว่ารับจ้างพร้อม
ส่วนตัว
ส่วนตัวอย่างเดียวบ่ค่ะ
ส่วนตัวมีผู้จ้างเขาก็ไปไม่ใครไปวันต่อไป
อืมเฉพาะนาเราส่วนตัวนี่หลายบ่คะคุณพ่อ
พอบอกเลย ไม่ส่วนตัวเหมือนกันหน้ากับลายยุ่นเราไปเนาะ ทั้งหน้าลูกหน้าเต้า
อืมก็คือใช้ในคันเดียวกันนี่เนาะ
ทำกันนี่แหละ
แล้วบัดนี้อ่าตั้งแต่ออกมานี่เคยเจอปัญหาอิหยังบ่คะคุณพ่อสำหรับรถเกี่ยวรุ่นนี้
บ่บ่เป็นหยังลูกดี พอได้ย่องอยู่
สมมุติว่าคุณพ่ออยากแนะนำสำหรับเกษตรกรที่เพิ่นอยากได้รถเกี่ยวนวดข้าวคือเราเนาะค่ะคุณพ่ออยากแนะนำจั่งใดคะว่าการใช้งานมันเป็นจั่งใดแล้วแบบการตัดสินใจซื้อแหมค่ะคุณพ่อ
โอ้ย ว่ามันพ่อใส่พ่อสวยอยู่รถคันนี้อะไรเพราะว่า เพราะว่ามันดีที่สุดรถคันนี้ ว่ามันใครอยู่ ต้ามหาสารคามเพราะเราคือพวกเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยว